ดูด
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 แซ่บบ่เยี่ยมแหน่ ว้ายแพงเอากินเร็วๆลักกี้สิมาแย่ง
ดอกกีดี
บุญเด้ลักกี้มันไปหาแหม่มล่ะ
เอานะ
หือ
เอา
อีหล่าอย่าโยนถิ้มติล่ะเดี๋ยวลักกี้มาเอาเดะ
มามี่
อื้อ กินเบิดก่อน
ดักเอา
ตักเอาเบิ่ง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 สิตักให้ แม่ถือให้บ่ต้องเดี๋ยวลักกี้มันแย่งเดะ
ใคร
ใส่กระเป๋าไว้ ใส่กระเป๋าไว้ แซ่บบ่ให้แม่กินนำแหน่ อุ้ยฮึ
กินไขมัน
อื้อกินไส้มันน่ะไส้มันแซ่บบ่ อ้ำ อ้ำ มันมีไส้นำบ่น่ะบ่ อุ้ยเด็กน้อยผู้นั้นคือตาซังแท้ ตาซังแท้
เดียน
เออมันแล่นไปล่ะโกมันแล่นไป ไปหาลักกี้ปะ อุ๊ยอุ๊ยมันสิเหี่ยเด้อลูก เกือบบ่ได้กินซ้ำ มันเหี่ยบ่ อ้ำ อ้ำ แซ่บบ่
เนี่ย
มันเหี่ยมันเหี่ยก็เอาถิ้มลูก อุ้ย อุ้ยอีหล่าอย่าไปเฮ็ดหน้าจอมันติล่ะ
ต้องหาเนื้อ